สวัสดีค่ะ จำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กันตอนเด็กหน่อยไอ้มักสวนอันน้องไปนั่งมากระดกเป็นประจำมาให้แต่ว่ามีเวลาไอ้กระสวนน้องไปนำตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำจนเงินไหลไกลยอ ไผสิคิดว่ามือนี้สิได้มาเป็นแฟนกันว่าไปแล้วอากาศตั้งด้นอากาศตั้งนานมาแล้วได้ที่แต่เฮาสองคนนั้นบ่ได้สนกันไปออกไปนั่งมากระดกคือตอนเป็นเด็กน้อย น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนั่ง เดอดิ้งดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดา ไออยู่ทั้งอันน้องอยู่ตลา เปลี่ยนกันลูกเปลี่ยนกันลูกเปลี่ยนกันนั่ง ไอดิ้งเดอน้องดิ้งเดอเฮาดิ้งดังมันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันทางมันทางมันทาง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 ตอนหูเดอดิ้งดา น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนั่ง เดอดิ้งดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดาไออยู่ทั้งน้องอยู่ตลา เปลี่ยนกันลูกเปลี่ยนกันลูกเปลี่ยนกันนะ ไอดิ้งเดอน้องดิ้งเดอเฮาดิ้งดังมันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันทางมันทางมันทาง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 ตอนหูเดอดิ้งอาดา สวัสดีค่ะ ลำไยไหทองคำสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆชาวนครราชสีมานะคะเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ วันนี้พี่ๆแดนเซอร์พร้อมกันไหมคะเนี่ย พร้อมยัง เมายัง เมาแล้ว เมาแล้วงั้นร้องแต่เพลงเร็วดีกว่าเนาะจะได้สนุกม่วนจอยกัน เออเนาะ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 โอเคด้านหลังชัดเจนไหมคะพี่ๆโอเค เดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนอยากจะฟังเพลงช้าก็เดี๋ยวแนะนำขึ้นมาได้ระหว่างนี้เราก็จะร้องเพลงเร็วซะส่วนใหญ่แล้วกันเนาะ
ครับผม
โอเคไปเลยนะ โอเคบ๊ายบาย
อ่า
คนละไป
อ๋อละไปอ๋ออ๋ออ้าวเสียงใคร
โอ้ยเนาะ
อ้าวเสียงต้นเหรอ
เอา
ครับ
มาทำงานด้วยเหรอ
มาแต่เมื่อเช้าแล้ว
เอ้า ไหนบอกจะลา
ไม่ได้คำตอบ
อ๋อโอเค
โดนเตะตัดขาแล้ว
ไม่ก็แล้วอ้าวอ่านไม่ตอบเท่ากับพิจารณาเองไงอ๋อแต่ว่าต้นคิดว่าการทำงานมันสำคัญใช่ไหม
กูโดนไล่ออก
ตอบสิ <laughs>
โอเคอ้าวขาล้ออยู่ไหนส่งเสียงหน่อยแล้ว เฮาแค่ผู้สาวขาลอบ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้อยู่หมู่ กันบอกกันบ้านมาเคยมีขอสอบสิเอาพวกใดยังบ่แต่ว่า วันนี้พรุ่งนี้ละเมื่อวานนั่นเป็นบุญบ้านใด เพียงแค่จอบแดงซ้อมเบิ่งง่ายอยู่ไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง หัวอายมีเขาน้องกะสิบอกขอแข่งบ่อาจสิไปยังแต่ว่าน้องขอสแตนบายช่วยหน่อยส่องเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเขาสิเป็นไปในบ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาวมา เอวมา บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่บ่ฮู้ว่าไอ้นั้นคิดจังใดติดรอยังพอแค่ใดแต่ติดใจอ้ายน้องไปบ่เป็นจะเป็นจังใดดอกใบปริญญาโหแต่ว่าเอามาอยากเย็นหลับตาลงยังคงฝันเห็นละเป็นเพียงนายซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเขาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ ซ้อมเบิ่งอีเด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเขาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาวว่า ผู้สาวขาลอ สีสมัยบอ เอวมา บังคักบังแน่ทีลาคิดจึงได้ก็ให้บอกมาบางคิงบางหุ่นบางหน้าหัวบ่ว่าใจมันละลายมาเวียนมาวนมาหยอกแต่บ่บอกว่าสึกจึงได้บ่ยอมเปิดความในใจคือสีได้เจ้าไข่แดงแม่นผู้ใดมาแน่อำเบิกแม่นผู้ใดมาซ้อมเบิกถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลแม่นละผู้ใดมาแน่อำเบิกแม่นละผู้ใดมาซ้อมเบิกสีหักปันใดกะคงบ่ได้หักอายบ่ยอมสิเปแค่อายแน่มาก็อ่อนเอเล่เบิกบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่อายแน่มาก็อ่อนเอเล่เบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ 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 ละละ แค่ไอแน่มาก็อ่อนเอเล่เบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่ไอแน่มาก็อ่อนเอเล่เบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพโอเอ แค่ไอแน่มาก็อ่อนเอเล่เบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่ไอแน่มาก็อ่อนเอเล่เบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ ละลา ปวดหัวกินยาดูก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไร ปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเมื่อยแต่ มันปวดที่ใจ จะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้อายมานวดมาคลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้อ้อยปวดตรงนี้อ้อยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายใส่ก้อนให้แน่เจ็บตรงนี้อ้อยเจ็บอีหลีอยากให้อายใส่เป็นคนแก่ควักออกมานวดให้แน่โอ้ยเจ็บตรงนี้อ้อยปวดตรงนี้อ้อยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้ เจ็บที่ใจอยากให้ไอ้ใส่ก้อนให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้ไอ้ใส่เป็นคนแก่ฝากออกมาโนดให้แน่โอ้ย กดจุดให้น้องแน่ เฮ้เฮ้ อายเอ้ยเจ็บมองได้สมุนไพรเอาอยู่เจ็บที่ใจเฮ็ดจังไดบ่ฮู้ น้องอายจ้า อายเอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายคลำเบิ่งเจ็บทางเทิงทางเจ็บทางไต ต้องเฮ็ดแนวใด
ขอเสียงคนยังไม่เมาหน่อยจ้า เฮ้ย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  เตรียมตัว